โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เทพอีทจะมาเต้น เอโรบิกนะครับ ตามมิลลินะครับ ก็ จริงๆมันก็ไม่ต่างกันแสนนะ <laughs> โอเค นะ คลิปนี้คือเหนื่อยชิบหายเลยวันนี้นะ ก็ผมไม่ตัดและน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมได้อัดแล้วก็จะได้ตัดผมไปโรงเรียนนะ นะครับ ช่วงซัมเมอร์นะครับ ดีๆก็ อยากจะเล่าประสบการณ์อะไรให้ฟังนะครับ ถ้าอยาก ให้เล่านะครับ กดไลค์คลิปนี้ถึง ยี่สิบ ไลค์ <laughs> ไม่ถึงนะครับแน่นอนบอกเลยนะครับ การเต้นแอโรบิกนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าจริงๆแล้วก็ต้อง เอ่อ จริงๆนะผมไม่ได้เป็นคนบ้านะครับ ตอนนี้ผมอบอุ่นร่างกายนะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ พลังงานอย่างมหาศาลนะฮะในการทำคลิปเลย นะ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ การ เต้นแอโรบิกทั่วไปอ่ะจริงๆอ่ะมันก็มีตามฟิตเนสต่างๆ สถานที่ต่างๆ แต่มันมาอยู่ในเวทีโคเชล่าในสัปดาห์ที่สอง ซึ่งผมก็ เอ้ย มันก็เป็นดราม่าเมื่อประมาณสองสัปดาห์แหละนะครับ ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์แหละ แต่ผมก็อยากจะมาเต้นไง เนี่ยนะครับ เนี่ย อันนี้คือแอโรบิกนะครับ หมุนข้อวู้ วู้ มันจะเห็นแค่ช่วงบนนะ ช่วงล่างจะไม่เห็นนะ นะครับ เนี่ย เนี่ยคือแอโรบิกธรรมดาเลยนะ ตึ๊บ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 เนี่ยแอโรบิกธรรมดาเลย โอ้ ไม่ได้ซ้อมฮะ ห้ามซ้อม เนี่ยครับ คือ เนี่ยแอโรบิกธรรมดาเลย จุ๊บ เนี่ยประมาณเนี้ย อันนี้คือธรรมดา แต่ของเรามีมากกว่านี้ รอชมได้เลย ขั้นที่สอง เออ อันนั้นคือเบสิกเลย เนี่ยยกซ้ายยกขวา ขั้นที่สอง ลำไม้บรรทัด วิธีนี้สำคัญนะครับ เวลา เวลาออกกำลังกาย เราจะทำให้เหงื่อออกนะครับ แค่แกว่งไปมาครึ่งชั่วโมง จริงๆแล้วอะแต่ก่อนก็ ฮิตกันนะ โอ้ย คือคืนนี้คือเสียงไม่มีนะ โอ้โห คันด้วย ถอดเสื้อนะครับ นี่ฮะ เป็นรอยฮะ เป็นรอยเลยนะ เป็นรอยเลยเนี่ย ซิกแพคตรงไหนนี่ ไม่มีเลยนะฮะ วันแพ็ค เป็นทีแพ็คนะครับ ตอนนี้นะครับ ไม่ทำรอยด้วยนะครับ มันเกิดจากขี้ไข่นะครับ เทคนิคการรำไม้บรรทัดนะครับ สังเกตได้ว่าจริงแล้วเนี่ย เราก็สะบัดแขน ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เนี่ยคือไปเรื่อยๆ หรือทำนี้ก็ได้ เนี่ย ปึ๊บ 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 ปึ๊บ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  ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา แล้วก็อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยทำเงี้ย สามแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมุนบรรทัดหนึ่งสอง สาม แล้วก็หนึ่ง สอง สามเออประมาณนี้สำหรับขั้นที่สองในการเต้นแอโรบิกคือ ลำบรรทัด อีกอย่างหนึ่ง น่าจะรู้กัน คือขี้ลิคุยนะครับ เอาด้านที่มีที่ปากเป่านะครับจับ แน่นๆขั้นนี้ยาก ถ้าอยากทดลอง ต้องกราบ นะครับ ขอเข้ามาก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นะเพื่อไม่เป็นการลบหลู่บรรพบุรุษนะครับอันนี้ต้องสอนไว้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เราก็ไม่อยากจะให้ทำตาม แต่เนื่องจากว่าช่องเราอะยอดวิวไม่มีหรอกครับ คือดูคนเดียวแหละเออ นะครับ นี่ทำนี้ครับ ถ้าอยากจะซ้อมนะครับก็ต้องว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็เอาเชือกรัดก่อนก็ได้หรือว่าขอมาแต่มันยากครับ เราทำนี้เลย นี่ครับแขนแขนครับ ห้ามหลุดครับ อย่าทำมากแรงมากนะครับไม่นั้นเนี่ย ไหล่อาจจะทรุดนะครับแล้วก็ ฟึบ ฟึบ ฟึบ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  ฟึบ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  ฟึบ ฟึบ โอเคประมาณนี้ครับ คือถ้าทำจับอย่างนี้แล้วก็ ทางนี้ก็ได้นี่โอ้ยแต่ว่ามันจะ มือต้องไปสุดได้เลยครับข้างหลังไปสุดได้แต่ข้างหน้าห้ามสุดมากนะครับมันจะชนนะ ก็เป็นการออกกำลังกายนะครับระดับหนึ่งนะครับ ทำได้ที่บ้านเอาสิ่งของอะไรก็ได้แต่ห้ามใช้มีดนะครับถ้าตกขึ้นมาก็น่าจะรู้เรื่องโรงพยาบาลนะ นี่ก็ออกกำลังกายไปด้วยนะครับนี่ครับเหงื่อออกแน่นอนนะครับสิบนาทีโอ้โหน่าจะตายถูก โอ้แล ล้าแล้วครับ เออ นี่ครับ ออกกำลังกายให้เหงื่อออกบ้างนะครับ แล้วเก่งหน้าท้อง นี่เก่งหน้าท้องเป็นไง มันจะเก่งหน้าท้องมันไม่เก่งให้ดูดิ <laughs> นี่ขนาดผมเก่งนะ มันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเนี่ยคือผูก อันนี้เก่งนะอันนี้จะ ขึ้นนะครับแล้วก็นี่ปุ๊บนี่อันนี้หย่อนเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นะจุดจบของคลิปคุยก็จบแล้ว แต่ถึงยังไม่จบเพราะเราจะทำคลิปแบบนี้ดีๆ <laughs> จะทำอีกหรือเปล่า นะครับแล้วช่วงเปิดเทอมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยนะ นะก็ถ้า อยากจะถามอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับอยากให้ออกท่าแบบไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้ว